19 ยอดนะครับ
ฉลอง ค่ะ19 19 อย่าลืม
เมื่อแรกก็เป็นพุทธ
บอกบุญก่อนวันที่9ท่านว่านะคะ ครบรอบองค์ปู่ชีพขาวที่เด เข้ามาหอนะคะหอปู่ชีพขาวเลขที่998ออกไปแล้วนะคะ บ้านเลขที่แม่คู่570นะคะครบรอบวันที่9ท่านว่า เข้าก็ได้จัดนะคะจัดเป็นพิธีไหว้ครูนะคะ เป็น ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะให้ว่าลูกหลานกะ ได้มาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรองค์ปู่ตาปู่ชีพขาวของเฮานะคะ ให้ว่าผู้ใดอยากเฮ็ดลงท่านนะคะ ให้โชคให้หมันซะก่อนเว้าไว้นะคะมีสถานที่เฮ็ดลงท่านเพราะว่าปีไก่มีคนก็เต็มนะคะ ทำลงท่าน FC สายบุญสุผู้สุคน ท่านอยากมาร่วมบุญนะคะให้อธิษฐานนะคะอธิษฐานจิตปู่เพิ่นก็ได้ยินนะคะเด้อ ร่วมเฮ็ดร่วมสร้าง เจดีย์รุ่น19ยอดนะคะรุ่น19ยอดกำลังจะสำเร็จเสร็จสิ้นนะคะสร้างเสร็จเพิ่นกับปูกระเบื้องข้างล่างค่ะเหลือตกแต่งแล้วก็ยกโซฟา กสิเดมา จัดให้ว่าจัด ประมาณจักคืนกว่า3คืนเนาะ
3 คืนนะครับ
ค่ะ 3มื้อ 3 คืนฉลอง
ฉลององค์เจดีย์19 ยอดนะครับ
ค่ะ19 19 อย่าลืม
เมื่อแรกก็เป็นพุทธภิเษกนะครับ ยกต่อฟ้า
คืนหนึ่งคืนสองอาจจะพอกับศิลปินหลายท่านนะคะเพราะว่าป๋าหำเราก็จองไว้หลายเนาะค่ะจองนักร้องไว้ นักร้องในดวงใจเราว่ามักผู้ใดข่อยก็สิจ้างผู้นั้นล่ะซะ <laughs> เอาตามใจปูนำแต่ว่าวันที่9อย่าลืมนะคะผู้พอกับศิลปิน ผู้รูปหล่อผู้เสียงดีนะคะผู้ใดแดง
ลุงฟ้ากุลาชัย
ลุงฟ้ากุลาชัย
และก็นักร้องโลกจิตกมลสิทธิ์คำสอย
<laughs> ไอ้มนต์ศิษย์เมื่อใหญ่ไผเด็กบ่ายเราว่า
ไลนิยายใคร มาก่อน
เพราะ อาจารย์ลุงฟ้า พ่อสมจิตบริตันสายานี่นะ <laughs>
ลุงฟ้ากุลาชัยสายาว่าไงกัน
นักร้อง หวนมวยพีบา
นักร้องเกือบสิเป็นบ้าแล้ววะ
เกือบจะเป็นบ้าลุงฟ้ากุลาชัย
เราบดยอมเถ่านะคะเบิ่งให้ว่าผู้พ่อตัวจริงเสียงจริงลุงฟ้ากุลาชัยมนต์สิทธิ์คำสร้อยแต่ว่าสมจิตเบิ่งดูอยู่นะคะแม่คู่กับเบิ่งดูก็อยากเบิ่งคือเก่าล่ะขึ้นเวทีเนาะ
ผมงานไหวคู่วันที่เก่านะครับเริ่มจาก8 โมงเช้าไปต้นไปจนฮ
แต่ 6 โมงเช้า
อดตี 3นะครับ
ประมาณฮอดตี 3เมื่อมือเมื่อเว้นนะคะกะ
มีคอนเสิร์ต
นิมนต์หลวงปู่เฮานะคะปู่ธรรมพะเนียง หลวงปู่ฉายาปู่เททองของเฮาวัดป่าบ้านมืดนะคะเพิ่นก็ ไปมื้อนั้นเนาะ
ครับผม
ไปสันเขาผู้ใดไปแต่เช้าก็ได้ตักบาตรนะคะแล้วก็พร้อมกับ ลำบวงสรวงลำถวายพร้อมกองเงานะคะชุดใหญ่
เป็นกองเงาของทีมงานของอาจารย์มนตรีวงละคร
แห่ แห่
กลางคืน
ต้นผ้าป่านะคะ
ไก่ช่วงคอนเสิร์ต3สไตล์นะครับลูกทุ่ง3 สไตล์
หอมหวนวอนแฟนตัวแล้วก็วานปุ๋ยทานนะคะเด้อ ปิดท้ายรายการ เอาปลาร้านะคะผู้ใดอยากได้ปลาร้าแปลเด้อ
ครับฝากเพลงใหม่กับลังเสียบมา หนุ่มยโสมักสาวอุดร
แม่ห้างจังเจ้า อยากสิเอาเป็นลูกเป็นเมีย ให้ว่าเจ้าเสียได้มาเป็นเมียของอายได้บ่ คิดมักแห้งแท้ อายบ่เคยตีลูกสิบ่มีพอ มาพบเจ้านี่น้องแม่ห้างลูกสามคืองามแท้น้อง
น้องเป็นแม่ค้างแต่บ่ได้ค้างคือกระทอ ลูกบ่มีพ่อเขาถิ่มเขาปาลูกไป ขอเต้นหน้า เอาสิ่งที่ผ่านไปจูดเอาไฟ เป็นแม่ห้างใหญ่ ไผไผ กะคงสิว่า
แม่ห้างจังเจ้า ไผสิเว้า สิว่าบ่ดี
เอาไหมขนมเอา
แต่อายคนนี้
เลยข้าวมากับพระ
ฮักหมดใจ บ่มีไผ ทอ ไผตีว่าห่างมันบ่ได้ห่างคือตะทอแม่ห้างผัวทิ่มเจ้าน้องลูกอยากมีพออายขอลา น้องเป็นแม่ฮ้างใจยังว่างจากคนเข้าใจ คันเอาผัวใหม่ ย่านเป็นคือผัวเก่าแต่นอ ขอเต้นนานให้มันสำราญหัวใจก่อนบ่
มื้อนี้เบรกแตกแล้วเนาะ พวกแม่ฮ้างใหญ่ขอทำใจก่อนนะ
ขอเสียงแม่ฮ้าง ใจอ้ายว่าง รับได้เสมอ คันได้มาเจอกับผัวใหม่แล้วเจ้าสิอุ่น แม่นผัวสิปา แม่นผัวเจ้าหนี ขาดความอบอุ่น ใจนี้มอบให้แม่คุณ ขอมอบให้บุญให้กับแม่ฮ้าง
แม่ฮ้างกะซ่างนะคะ
แม่ฮ้างจั่งเจ้า ไผสิเว้า สิว่าบ่ดี แต่อ้ายคนนี้ฮักหมดใจ บ่มีไผทอ ไผตีว่าฮ้าง มันบ่ได้ฮ้าง คือกะตอ แม่ฮ้างบ่ถิ่มเจ้าน้อง ลูกอยากมีพ่อ อ้ายขอรับ
น้องเป็นแม่ฮ้าง ใจยังว่างจากคนเข้าใจ คันเอาผัวใหม่ ย้านเป็นคือผัวเก่าแท้น้อ ขอเต้นหน้าฮ้าน ให้มันสำราญหัวใจก่อนบ่ มื้อนี้เบรกแตกแล้วน้อ พวกแม่ฮ้างใหญ่ ขอทำใจก่อนนะ
ขอเสียงแม่ฮ้าง ใจอ้ายว่าง รับได้เสมอ คันได้มาเจอกับผัวใหม่แล้วเจ้าสิอุ่น แม่นผัวสิปา แม่นผัวเจ้าหนี ขาดความอบอุ่น ใจนี้มอบให้แม่คุณ ขอมอบให้บุญให้กับแม่ฮ้าง
ค่ะ ขอฝากไว้นะคะ ผลงานเพลงใหม่นะคะ แม่ฮ้างกะซ่าง พร้อมกับ หนีบ่มุมนะคะ ใหม่ล่าสุด ท่าทางไปนะคะ ใครอยู่บ่แดดปานใดเนาะมื้อนี้ <laughs> แดดแต่หม่องแดด หม่องลำบ่แดด ปู่ก็ฮู้จักความ ฮู้จักความ
หนีบ่มุมครับ
หนีบ่มุม เฮ็ดจั่งใดก็ถืกเลขมื้ออื่น <laughs> วันที่ 16 พฤศจิกา 2568 เจ้ามือก็หนีบ่มุม
หนีเจ้ามือบ่มุม
จั่งใดก็บ่มุม ผู้ขายลอตเตอรี่ก็หนีบ่มุม วนมาขายคือเก่า บ่ถืกงวดนั้น งวดนี้ก็อาจจะถืก
เปิดไฟ
เพราะว่าทุกคนมีความหวังนะคะ ความหวัง ขอฝาก คู่ขวัญสืบตำนาน หนีบ่มุมนะคะ อีกผลงานเพลง
ครับ ผลงานการแต่งของอาจารย์บิ๊ก ภูมิลินทร์
ค่ะ บัดนี้อาจารย์หอมหวนก็แต่งคือกัน หนุ่มยโส <laughs> จักว่าจะไปบ่ซื้อ จำบ่ได้
ผลงานเพลงนะครับ หนีบ่มุม
ฝากไปนะครับผม หนีบ่มุม